ขายที่ดินตำบลป่าหวาย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ขนาด สี่สิบสอง ไร่ สอง งาน ห้า ตารางวา ที่ดินมีโฉนดครุฑแดง จุดเด่นอยู่ตรงข้ามเดอะฮาร์โมนีรีสอร์ท ขายเพียงไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาท